สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ECOBOK Channel วันนี้เราจะพาไปพบกับ 10 เรื่องจริงของสายพันธุ์พุดเดิ้ลที่คุณอาจไม่เคยรู้ รู้ไหมคะว่าพุดเดิ้ลเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เต็มไปด้วยความฉลาด และยังมีความเป็นมาอันยาวนาน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ 10 เรื่องจริงของสายพันธุ์นี้ ที่รับรองว่าคุณจะต้องตกหลุมรักพวกเขามากขึ้นแน่นอนค่ะ 1. ความเป็นมาของพุดเดิ้ล พุดเดิ้ลมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี และถูกใช้เป็นสุนัขเพื่อจับสัตว์น้ำ เช่น เป็ด โดยชื่อพุดเดิ้ลมาจากคำว่า paddeln ในภาษาเยอรมันแปลว่า การกระโดดน้ำ ขนหยิกหยองของพุดเดิ้ลถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความเย็น ขณะพวกมันลงล่าเป็ดน้ำขนาดเล็ก ซึ่งเป็นที่มาของการพัฒนาสายพันธุ์นี้ค่ะ หลังจากนั้นพุดเดิ้ลได้รับความนิยมในฝรั่งเศส จนกลายเป็นสุนัขประจำราชสำนัก โดยเฉพาะในยุคพระเจ้าหลุยที่ 16 และพระนางมาดามเดอปอมปาดัว ที่นิยมเลี้ยงไว้ในวัง ขนที่หยิกและสามารถตัดแต่งได้หลากหลายรูปแบบ ยังทำให้พุดเดิ้ลกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในยุคนั้นด้วยค่ะ 2. จุดเด่นของสายพันธุ์ พุดเดิ้ลมีหลากหลายขนาดตั้งแต่ toy poodle ที่สูงไม่เกิน 25 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 2-4 กิโลกรัม miniature poodle ที่สูงประมาณ 28-30 เซนติเมตร และน้ำหนัก 6-9 กิโลกรัม จนถึง standard poodle ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งสูงกว่า 38 เซนติเมตร และหนักถึง 20-32 กิโลกรัม พวกมันมีสีขนที่หลากหลาย เช่น สีขาว สีดำ สีแอปริคอต หรือสีช็อกโกแลตค่ะ ขนของพุดเดิ้ลมีความพิเศษคือ หยิกและแน่น ซึ่งช่วยป้องกันความหนาวเมื่อพวกมันลงน้ำในอดีต ดังนั้นพุดเดิ้ลจึงมีขนที่เหมาะสำหรับการตัดแต่งในหลากหลายสไตล์ 3. ลักษณะนิสัยพุดเดิ้ล พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดและการฝึกฝนได้ง่าย พวกมันมักจะเรียนรู้คำสั่งได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่นั้น พุดเดิ้ลยังร่าเริง ขี้เล่นและชอบทำกิจกรรมกับเจ้าของมากค่ะ หากคุณชอบทำกิจกรรมร่วมกับสุนัข เช่นว่ายน้ำวิ่งเล่น หรือฝึกทักษะใหม่ๆ พุดเดิ้ลจะเป็นคู่หูที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ 4. การดูแลขนของพุดเดิ้ล ขนของพุดเดิ้ลนั้นต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เพราะขนหยิกอาจพันกันได้ง่ายค่ะ คุณควรใช้แปรงแบบ pin brush ที่มีเข็มเหล็กหรือแปรงที่ออกแบบสำหรับขนที่ยาวและหยิกโดยเฉพาะเพื่อป้องกันการพันกันของขน และแนะนำให้พุดเดิ้ลอาบน้ำทุก 4-6 สัปดาห์ พร้อมกับการตัดแต่งขนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาสุขภาพขนและผิวหนังที่ดี 5. โรคประจำสายพันธุ์พุดเดิ้ลที่ต้องระวัง แม้ว่าพุดเดิ้ลจะเป็นสุนัขที่มีสุขภาพดีในภาพรวม แต่ก็มีโรคที่พบได้บ่อยในสายพันธุ์นี้ เช่น โรคข้อสะโพกหลุด โรคต้อกระจก และโรคผิวหนังที่เกิดจากการสะสมของขนที่พันกัน ดังนั้น การตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ และการดูแลเรื่องขนจะช่วยให้พวกมันมีชีวิตที่ยืนยาว และมีสุขภาพดี 6. พุดเดิ้ลเหมาะกับใคร พุดเดิ้ลเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีความกระตือรือร้น และมีเวลาให้กับสุนัข พวกมันต้องการความเอาใจใส่และการทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะพุดเดิ้ลชอบออกกำลังกาย และการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หากคุณมีเวลาให้และชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน พุดเดิ้ลจะเป็นเพื่อนคู่ใจที่แสนดี นอกจากนี้พวกมันยังเหมาะกับคนที่แพ้ขนสัตว์ เพราะขนของพุดเดิ้ลไม่ผลัดขนค่ะ 7. พุดเดิ้ลกับการประกวด ทำไมถึงโดดเด่น พุดเดิ้ลไม่เพียงแค่มีขนที่สวยงาม แต่ยังมีสมาธิและการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม พวกมันมักจะคว้ารางวัลในการประกวดความงาม เช่น Crufts การแข่งขันสุนัขระดับโลกที่จัดขึ้นทุกปี พุดเดิ้ลยังเหมาะสำหรับการแข่งขัน Agility หรือการแข่งผ่านเครื่องกีดขวาง เพราะความคล่องตัวและความฉลาดของพวกมันค่ะ 8. อายุขัยของพุดเดิ้ล พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่มีอายุขัยยาวนาน โดยปกติแล้วสามารถมีอายุได้ถึง 12-15 ปี หากได้รับการดูแลที่ดี ทั้งในเรื่องโภชนาการ การออกกำลังกาย และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ พวกมันสามารถเป็นเพื่อนรักของคุณไปได้นานหลายปีเลยค่ะ 9. พุดเดิ้ลฉลาดแค่ไหน ติดอันดับโลก รู้ไหมคะว่าพุดเดิ้ลติดอันดับสุนัขที่ฉลาดที่สุดอันดับที่ 2 ของโลก จากการจัดอันดับโดยนักจิตวิทยาสัตว์ ดร.สแตนลีย์ โคริน พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งใหม่ๆได้ภายใน 5 ครั้งของการฝึกฝน และจำได้ดีเยี่ยม นี่เป็นเหตุผลที่พุดเดิ้ลสามารถฝึกให้ทำกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ 10. พุดเดิ้ลในภาพยนตร์ จากการ์ตูนสู่จอเงิน รู้ไหมคะว่าพุดเดิ้ลเคยเป็นดาวเด่นในภาพยนตร์และการ์ตูนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lady and the Tramp หรือ 101 Dalmatian พวกมันมักจะปรากฏในบทบาทที่แสดงถึงความฉลาดและความสง่างาม เป็นที่ชื่นชอบของคนดูทั่วโลกเลย นี่คือ 10 เรื่องจริงของพุดเดิ้ลที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่ทั้งฉลาดสวยงามและเป็นมิตร พุดเดิ้ลอาจเป็นคำตอบของคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย